จำนองห้าแสน นายทุนดอกโหด ยึดที่ยาย สามสิบหก ไร่ ที่ชมรมทนายความจิตอาสา อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี นางเคน อายุ แปดสิบหก ปี พร้อมด้วยนางบุญโลม อายุ หกสิบ ปี สองแม่ลูกชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ เดินทางเข้าพบนายเกียรติคุณต้นยาง หรือทนายโป้ง ประธานชมรมทนายความจิตอาสา เพื่อให้ช่วยเหลือกรณีนำโฉนดที่ดินจำนวน สามสิบหก ไร่ หนึ่งงาน เอาไปจำนองไว้กับสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ตั้งอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน ห้าแสน บาท ดอกเบี้ยที่โฆษณาร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อเดือน หลังทำสัญญาเสร็จ พบดอกเบี้ยพุ่งสูงถึงร้อยละห้าต่อเดือน ซึ่งไม่ตรงตามที่โฆษณา ทำให้หนี้เพิ่มเกินต้าน ส่งดอกไม่ไหว นายทุนแนะนำกู้เพิ่มอีก สองแสน หักดอกเก่าและใหม่ หนี้ท่วมทะลุ เจ็ดแสน แต่ไม่ได้จับแม้แต่บาทเดียว สุดท้ายไปต่อไม่ไหว ค้างดอกเบี้ยหลายเดือน นายทุนจ่อฟ้องยึดที่ ก่อนรับซื้อไว้เอง จากนั้นขายทอดตลาดให้บุคคลที่สาม ซึ่งบ้านห่างนายทุนไม่เกิน สองร้อย เมตร ทำยายเดือดร้อนหนักไร้ที่ทำกิน ขณะเดียวกันหลานชายได้โพสต์เฟซบุ๊กขอความเป็นธรรม ชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจคุณยายอย่างท่วมท้น ทางด้านคุณยายกับลูกสาว หอบเอกสารพร้อมหลักฐานสำคัญ ตระเวนขอความเป็นธรรม วอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ กับไร้การเหลียวแล นางบุญโลมกล่าวว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองห้าห้าสี่ ตนมีความคิดที่จะประกอบกิจการค้าขายอาหาร และเปิดร้านขายของชำ แต่ไม่มีเงินทุน จึงนำโฉนดที่ดินจำนวน สามสิบหก ไร่ หนึ่งงาน ซึ่งเป็นที่ดินของคุณแม่ไปจำนองไว้ที่ร้านทองแห่งหนึ่ง ในอำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวน สามแสน บาท จ่ายดอกเบี้ยเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือร้อยละ ห้า บาท หลังจากส่งดอกเบี้ยได้ประมาณ สี่ เดือน ตนสังเกตเห็นป้ายโฆษณารับจำนองที่ดินของสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง คิดดอกเบี้ยร้อยละแค่ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อเดือน ซึ่งถูกกว่าร้านทองที่ตนเอาที่ดินไปจำนองไว้ก่อนหน้านี้ ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าห้าห้า ตนกับคุณแม่จึงไปยื่นเรื่องกู้เงินกับสถาบันการเงินแห่งใหม่ จำนวน ห้าแสน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า บาทต่อเดือน หรือ หกพันสองร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาดอกเบี้ยที่ป้ายโฆษณาระบุเอาไว้ หลังจากทำสัญญาเสร็จ ปรากฏว่าดอกเบี้ยไม่เป็นไปตามที่โฆษณาระบุเอาไว้ โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละ ห้า บาทต่อเดือน ซึ่งราคาเท่ากับที่เก่า แต่เนื่องจากทำสัญญาไปแล้ว สุดท้ายก็ต้องทำใจยอมรับสภาพแต่โดยดี ซึ่งตนต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยที่กู้มา ห้าแสน เดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท หรือร้อยละห้าต่อเดือน หลังจากนั้นตนจึงนำเงินจำนวนดังกล่าว ไปปิดยอดเงินกู้จากเจ้าแรก จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่น บาท เหลือเงินส่วนต่างหลังปิดยอดเก่าจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท จนกระทั่งเดือนมกราคมปี สองห้าห้าเจ็ด เศรษฐกิจไม่ดี ของก็ขายไม่ค่อยได้ จึงทำให้ขาดส่งค่าดอกเบี้ยจำนวน หก เดือน คิดเป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ดังนั้นนายทุนจึงให้มาเปลี่ยนสัญญาการกู้เงินใหม่อีกครั้ง จากยอดเดิม ห้าแสน บาท เพิ่มวงเงินเป็น เจ็ดแสน บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละห้าบาทต่อเดือนเท่าเดิม ซึ่งวงเงินที่เพิ่มมา สองแสน บาทนั้น นายทุนได้นำไปหักกับดอกเบี้ยที่ค้างเอาไว้ก่อนหน้านี้ ส่วนเงินที่เหลือนายทุนได้เอาไปหักกับดอกเบี้ยล่วงหน้าที่ยังไม่ครบกำหนดจ่าย ซึ่งยอดเงินที่เพิ่มมาทั้งหมด ตนไม่ได้รับแม้แต่บาทเดียว หลังจากเพิ่มวงเงินตนต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเป็นเดือนละ สามหมื่นห้าพัน บาท บางเดือนก็มีจ่าย บางเดือนไม่มีก็ค้างไว้ก่อน จนกระทั่งต้นปี สองห้าห้าหก มีหมายศาลมาที่บ้านเกี่ยวกับการกู้เงินดังกล่าว โดยระบุว่าตนเป็นหนี้ทั้งหมดจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท ตอนนั้นตนกับแม่รู้สึกตกใจอย่างมาก จึงรีบไปพบนายทุนที่บริษัท ซึ่งทางพนักงานแจ้งว่าไม่ต้องไปศาล ให้นำเงินมาชำระตามปกติ ตนจึงพยายามหยิบยืมเงินมาชำระให้ตรงตามกำหนด แต่ก็มีบ้างบางเดือนที่ค้างชำระ แต่ก็จ่ายมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่ง มีหนังสือจากกรมบังคับคดีจังหวัดกาฬสินธุ์มาที่บ้าน โดยระบุข้อความว่าให้ไปพบเจ้าหน้าที่ภายในวันที่ สอง กันยายน ปี สองห้าห้าเก้า เนื่องจากที่ดินดังกล่าวจะทำการขายทอดตลาด พอถึงกำหนดวันที่ สอง กันยายน ตนกับแม่จึงเดินทางไปที่กรมบังคับคดีทันที เมื่อไปถึงปรากฏว่ามีคนมาซื้อที่ดินของตนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนที่ซื้อก็คือบริษัทที่รับจำนองที่ดินของตนนั่นเอง และในวันเดียวกัน นายทุนได้ทำการขายต่อที่ดินให้กับบุคคลที่สามทันที จากนั้นจึงไปปรึกษากับนักกฎหมายและแต่งตั้งทนายความให้ระงับการซื้อขายที่ดินดังกล่าว โดยเสียค่าใช้จ่ายให้ทนายความทั้งหมดจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท แต่สุดท้ายทนายความที่แต่งตั้งกลับไม่ได้ดำเนินการยื่นเรื่องคัดค้านแต่อย่างใด และมาทราบภายหลังว่าทนายคนดังกล่าวถูกเพิกถอนใบอนุญาตไปก่อนหน้านี้แล้ว และไม่สามารถรับว่าความได้อีก จึงทำให้ที่ดินของตนเปลี่ยนผู้ครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายไปโดยปริยาย